สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะเอาเครื่องดื่มคีโตนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ถึงสองสูตรด้วยกันนะคะ แต่เพื่อนๆก่อนไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์สูตรดีๆกับเพื่อนคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
ตามด้วยนะคะในส่วนของนะคะผงโอเลี้ยงนะคะ อันนี้นะคะเป็นผงกาแฟโบราณ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะได้ในลักษณะนี้เราจะใส่น้ำเปล่าไปเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะตั้งไฟนะคะรอจนเดือดนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปกรองกันนะคะ ค่ะหลังจากเดือดนะคะดับไฟแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะประมาณ ห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราไปกรองกันค่ะ เดี๋ยวเราจะกรองกันนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งกันนะคะ แค่นี้นะคะเราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะสำหรับคนทานคีโตกันแล้วนะคะสามารถเก็บในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งกันนะคะแค่นี้เราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะสำหรับทานกันแล้วนะคะสำหรับคนทานคีโตนะคะ สูตรนี้นะคะเสิร์ฟเย็นๆกันเลยนะคะสำหรับคนทานคีโตแล้วไม่รู้จะไปไหนกันนะช่วงนี้นะคะก็ทำน้ำแข็งเองกันไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งนะคะ ค่ะแค่นี้เราก็จะได้โอเลี้ยงนะคะสูตรคีโตกันแล้วนะนี้นะคะเราจะใช้สูตรผสมแค่สามอย่างเท่านั้นนะคะอย่างแรกเลยค่ะกาแฟนะคะ กาแฟผงสำเร็จรูปนี่แหละค่ะสองช้อนโต๊ะนะคะอย่างที่สองนะคะสารแทนความหวานหรือ erythritol นะคะ และที่สามนะคะน้ำอุ่นค่ะ น้ำร้อนเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะตีกันค่ะ เราจะได้ครีมข้นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนต่อไปจากนั้นนะคะเราจะค่อยๆเทนมอัลมอนด์ลงไปนะคะ ประมาณสามในสี่ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ถ้าเราทำเป็นเครื่องดื่มเย็นเราก็จะใส่นะคะในส่วนของน้ำแข็งลงไปนิดนึงนะคะของน้ำแข็งลงไปนิดนึงนะคะ หม้อเราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่ฟองครีมที่เราทำเรียบร้อยนะคะใส่ลงไปด้านบน ครีมกาแฟนะคะอยู่ด้านบน นะคะเดี๋ยวเราก็ปักหลอดแล้วก็เสิร์ฟแล้วนะคะ กินคีโตก็มีความสุขนะคะกินช่วงบ่ายๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราปักหลอดกันค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ เผาผลาญนะคะด้วยนะคะ ผงซินนามอนนิดนึงพอแล้วพอเป็นกระแสนะคะ แล้วก็เสียบนะคะพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะเป็นไงคะทำง่ายไหมคะ
เป็นไงมั่งคะทั้งสองสูตรทำไม่ยากเลยนะคะลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ